น้องมาดูโจทย์การหาสมการเส้นสัมผัสเส้นโค้งข้อนี้กันเลยจ้ะ แล้วน้องมาดูโจทย์ข้อนี้นะลูก ข้อนี้โจทย์ให้หาสมการเส้นสัมผัสนะครับกับโค้งตัวนี้ที่จุด x เท่ากับ2นะครับ และแน่นอนที่สุดถ้าน้องจะหาสมการเส้นสัมผัสนะฮะ ทุกคนจำได้นะลูก สมการเส้นสัมผัสคือสมการเส้นตรงใช่ไหม และสมการเส้นตรงน้องต้องรู้2อย่างก็คืออะไรลูก จุดผ่านแล้วก็อะไรคะ slope ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องรู้2อย่างนี้ปุ๊บน้องจะหาสมการเส้นตรงได้จากสูตร y ลบ y 0เท่ากับอะไรลูก m คูณกับอะไรจ๊ะ x ลบ x 0โอเคนะฮะ แล้วพอน้องตั้งลำตรงนี้ได้ปุ๊บน้องดูค่ะ เขาให้หาสมการที่สัมผัสเส้นโค้งตรงนี้ที่จุด x เท่ากับ2นะครับ ฉะนั้นน้องมีเส้นโค้งอันนี้นะคะ แล้วน้องมีจุด x เท่ากับ2นะครับ ตรงนี้คือจุด x เท่ากับ2พี่ถามว่าที่จุดนี้ค่า y เป็นเท่าไหร่ค่า y เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้นะครับพอน้องรู้แล้วนี่ว่าสมการนี้มันสัมพันธ์กันในรูปของ y เท่ากับ x กำลัง3ลบ 2x บวก1ใช่ไหมฮะ แล้วถ้าน้องรู้ว่าจุดนี้ x เท่ากับ2นะครับ น้องถามว่า y เป็นเท่าไหร่ น้องก็แทน x ด้วย2นึกออกใช่ไหมฮะฉะนั้นน้องเต้นทีค่ะลูกว่าที่จุดนี้นะครับ ที่จุดนี้ y จะเท่ากับเท่าไหร่ลูก2กำลัง3ลบ2คูณ2แล้วก็บวก1ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องคิดเลข น้องก็ได้ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก เท่ากับ5โอเคนะ ฉะนั้นมาถึงปุ๊บเรารู้แล้วค่ะว่าจุดผ่านจุดที่เส้นสัมผัสผ่านก็คือจุดอะไรลูก25นะคะ จุดที่เส้นสัมผัสผ่านก็คือจุด25แล้วพอน้องรู้ว่าจุดที่เส้นสัมผัสผ่านคือจุด25อันที่2ที่ต้องหาให้เจอคือใครลูก slope ใช่ไหมฮะ แล้ว slope ค่ะลูก slope ของเส้นนี้เป็นเท่าไหร่หาได้ไหมหาได้นะครับ แน่นอนที่สุด slope ของเส้นตรงที่จุดสัมผัสมันก็ต้องเท่ากับอะไรลูก มันก็ต้องเท่ากับ slope ของกราฟที่จุดสัมผัสนึกออกใช่ไหมและ slope ของกราฟที่จุดสัมผัสพี่ใช้สีเหลืองค่ะลูก slope ของกราฟที่จุดสัมผัสน้องก็หาตัวนี้ได้จากอะไรจ๊ะ dy by dx โอเคไหมฮะ แล้วข้อนี้โจทย์บอกมาแล้วว่ากราฟของเรา y เท่ากับตัวนี้ใช่ไหมคะฉะนั้นน้องก็จัดการแทน y ด้วย x กำลัง3นะครับลบ 2x แล้วก็เป็นไงลูกบวก1ใช่ไหมฮะ แล้วพอน้องแทนค่าปุ๊บน้องก็จัดการ diff เลยค่ะลูก diff เป็นไงจ๊ะ กระจายบวกลบได้นะฮะ และแน่นอนที่สุด diff x กำลัง3น้องก็ได้อะไรลูก 3x กำลัง2ใช่ไหมเลขชี้กำลังตบลงมาเลขยกกำลังลดลงไป1นะครับ diff 2x น้องได้อะไรลูกได้2นะครับเพราะ 2x ก็คือ 2x กำลัง1ใช่ไหมลูก1ตบลงมาเลขชี้กำลังลดลงไป1แล้วก็ diff 1 diff ค่าคงที่ได้0นะฮะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บฉะนั้นที่จุดนี้ค่ะลูกที่จุด x เท่ากับ2ถามว่า slope เป็นเท่าไหร่นะครับน้องก็เป็นไงคะน้องก็จัดการแทน x เท่ากับ2เข้าไปนะครับแล้วพอน้องแทน x เท่ากับ2ปุ๊บน้องจะได้ตัวนี้เป็น3คูณ2กำลัง2ลบ2นะครับแล้วพอน้องคิดเลขน้องก็ได้ตัวนี้เท่ากับเท่าไหร่ลูก10โอเคไหมฮะฉะนั้น slope ก็ได้นะครับแล้วพอน้องได้2ตัวนี้เสร็จปุ๊บน้องจะหาว่าเฮ้ยแล้วสรุปสมการเส้นสัมผัสสมการเส้นสัมผัสเป็นเท่าไหร่หาได้ยังหาได้แล้วนะครับ น้องก็จัดการแทนสูตรนี้เลยลูก แทนสูตรนี้เลยนะฮะ เป็น y ลบ y 0นะครับ แล้วจุดผ่านก็คือ 5 นะคะ เท่ากับ m ค่ะลูก m ก็คือ 10 แล้วคูณกับ x ลบ x 0นะครับ x 0ก็คือเท่าไหร่ลูก 2 นะคะ จบ เนี่ยน้องก็ได้ตัวนี้เป็นสมการเส้นสัมผัส นึกออกใช่ไหมทันพี่โนแล้วพอน้องได้สมการเส้นสัมผัสเสร็จปุ๊บมันมีคำถามที่2ค่ะลูกคำถามที่ 2 ก็คือตัวนี้ โจทย์ถามหาสมการของเส้นปกตินะครับ หลายคนอาจจะถามพี่ว่าพี่เส้นปกติคืออะไรนะฮะ เอาจริงๆคำว่าปกติตัวนี้มันมาจากคำว่า normal นะครับ และคำว่า normal ในภาษาอังกฤษมันแปลว่าตั้งฉากนะฮะ ฉะนั้นตัวที่2ค่ะลูก ตัวที่ 2 โจทย์ถามหาสมการเส้นตั้งฉากนะฮะ เส้นตั้งฉากก็คือเส้นสีส้ม เดี๋ยวพี่เขียนดีๆก่อน นะจ๊ะ เส้นตั้งฉากก็คือเส้นสีส้ม โอเคไหม โจทย์ถามหาว่าเอ้า แล้วสมการเส้นตรงสีส้มอ่ะเป็นเท่าไหร่นะครับ แล้วพอน้องจะหาสมการเส้นตรงสีส้มว่าเป็นสมการไหน เหมือนเดิมเลยค่ะ น้องต้องรู้เลยลูก จุดผ่านนะครับ แล้วจุดผ่านน้องรู้แล้วคือจุด25ใช่ไหม อีกตัวหนึ่งที่น้องต้องรู้คืออะไรลูก คือ slope นะครับ และ slope ของเส้นสีส้ม slope ของเส้นสีส้มเป็นเท่าไหร่หาได้ไหม หาได้นะครับ แน่นอนที่สุดถ้าน้องมี เส้นตรง2เส้นตั้งฉากกัน ทุกคนต้องจำได้นะลูกว่า slope จะคูณกันได้เท่าไหร่คะ -1 โอเคไหมฉะนั้นพี่จะเล่นทีนะครับว่า slope ของเส้นตรงสีส้มนะฮะคูณกับอะไรลูก คูณกับ slope ของเส้นตรงสีเขียวนะครับ ตัวนี้จะมีค่าเท่ากับเท่าไหร่จ๊ะ -1 โอเคไหมฮะ แล้วพอน้องแทนค่าค่ะลูก slope เส้นตรงสีส้มไม่รู้ติดไว้นะจ๊ะ slope เส้นตรงสีเขียว หรือ slope ของเส้นสัมผัสคือเท่าไหร่ลูก คือ 10 ใช่ไหมฉะนั้น slope เส้นตรงสีเขียวรู้แล้วคือ 10 นะครับ แล้วน้องคูณตัวนี้ได้เท่ากับเท่าไหร่ลูก -1 โอเคไหมฮะ แล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บเห็นไหมตอบได้ทันทีค่ะ slope ของเส้นตรงสีส้มก็คือเท่าไหร่จ๊ะ -1 ส่วน 10 คิดทันเนอะแล้วพอน้องได้ตรงนี้ปุ๊บจบแล้ว น้องจะหาว่าสมการเส้นตรงสีส้มเป็นสมการไหนหาได้ยัง หาได้แล้วนะครับ จุดผ่านรู้แล้ว slope รู้แล้ว น้องเป็นไงลูก แทนสูตรเดิมนะคะฉะนั้นน้องเต้นทีค่ะลูกว่าเส้นตรงสีส้มนะครับ สมการเส้นตั้งฉากก็คืออะไรลูก y ลบ y 0นะครับ y 0ก็คือ 5 เหมือนเดิมนะคะ เท่ากับ m ค่ะลูก และ slope ก็คือ -1 ส่วน 10 คูณกับ x ลบ x 0นะครับ และ x 0ก็คือ 2 เหมือนเดิมทันพี่นะฉะนั้นน้องเต้นทีนะลูกว่าเนี่ยสมการเส้นสัมผัสคือตัวนี้ สมการเส้นตั้งฉากก็คือตัวนี้นั่นเอง